พี่ดอยใช่
No mountains are too high to climb.
คอนบน
เฮ้ยอะไรวะไหลไม่ใช่ พิมพ์บอกมันขึ้นไปละ
โอ้ย เจ็บปวด
My wings grant my people and I
เรียบร้อยเดี๋ยวมา Solo โลเป็นการ Solo แบบไม่ เสียกีบด้วยนะครับ
I will finish what I started.
เพียบร้อย
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
ฟาร์มน่าจะใกล้ เสร็จ
ไม่ตายด้วยครับผม
มีนิดนะมา
เอ้ยชอบทันเปล่า
ทันทันทันรู้แล้วรู้แล้วได้ได้
เป็นการเดินเกมที่ ไม่ค่อยทำอะไรเขาก็มาชงให้วะ
คิดจะมาไหมฟ้า คิด
อ่า
ทำไป
ส่วนจะจัด
ครับ
sorry อะไรเพื่อน
มันแค่มันจะมันอยู่บนนะเอาเชื่อมันมาดีกว่าเอ้ยได้นะ
เห็นผม
อยู่บนสองอ่ะเมื่อกี้ ลิกเตอร์อยู่บนสวย ลงกลางละ สามตัวตรงกลางเข้าไปละระวัง
อุ้ยต้องต้องวิ่ง
ไปนะ
พี่หมดละพี่หมดเลยอ่ะหมดจริงๆว่ะกิจมันสี่ว่ะไงเดี๋ยวนี้
สอง โอ้โหห้าตัวครับผม
พี่ดอกได้ปะ มามา
อยู่ห้าใช่ไหมโอเคโอเค
แล้วก็ได้
จบให้หมด
เออโอเค <laughs> รอดเฉย <laughs> หาเกิน
แม่งจุกจิกจัดเลยเมื่อกี้จึกจัก
เออ
เย่
เมื่อกี้พี่ไม่รู้พี่ช่วยเรายังไงเลยวะเฮียมาดาแม่งสูตรเมื่อกี้เกินติดได้ก็บุญละ
ว้าว
ช่วยไม่ได้หรอกช่วยได้อย่างเดียวคือ
เทส เทส
ล้าง
เทสเทส
สวัสดีครับ
เย่ ว้าว เชี่ยไม่บักอยู่ไอ้สัส
อ่ะแล้ววะ
ปอมบนฟรี อยู่บนเมื่อกี้
สิบหกวิ
แวบๆอยู่นี่
รับอติหนึ่งครั้ง
แต่
กดเป็นคอสโลแล้ว เรียบร้อย
วันนี้มีวอลคราฟไหม
พอครับเฉย
ได้หมด ใครเล่นบ้าง
สวย
มีมีหมดอาร์
กายเวิร์น
พี จี หมด อาร์ พี จี อาร์ พี จี สนุกปะกิจ
มองอัดกดไฟก่อนวะกาย
อ๋อ
<laughs>
ไอ้แย่เสียดายมึงไม่ได้ record ไว้โคตรฮา
เหี้ยถ้าไปเล่นกับตี้พี่แนนผมว่าไม่เนียนละ
<laughs>
ต้องไปเล่นกับตีใจร้าว
เออเขาไม่เล่นกันไงวันนี้ดู จะไปแจมซะหน่อย
จะไปโอราโอรา
อ่าไปโอร่างงกันทั้งห้องกูบอกเลย
เอ้ยดอยยังไม่เคยเจอนี่หว่า
รู้แล้วกูบอกพี่ช็
เคย
<laughs> เอาเหรอ
อปไปละ
เคยเคยมุกนี้มุกมุกไอ้ที่เปิดเปิดเล่นมุกคนเล่นไฟใช่ไหมแล้วก็โดนก็มีคนตาย
ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กเอา
ไม่ไม่มันมันเหนือมันเหนือกว่านั้นเพื่อนเพราะว่า
มีเหนือกว่านี้อีกเหรอ
มันมันยังไงวะ
มันมันมันแบบกดรัวจนแบบไฟพังและไฟดับถาวรตลอด
เป็นยัง
ฮะ
จนจบเกม
ไงวะ
มีสูตรนั้นด้วยเหรอ
ใช่ เออ
เกมบั๊กอะหรือว่าไม่ใช่
คือยังไงวะ
เจอเจอสแตนต่อยพังเนี่ย
มึงให้คนมึงให้มึงให้คนหนึ่งแกล้งไงอีกคนหนึ่งฆ่าอะไร
อ๋อคือไอ้คือแบบ
เจอสแตนต่อยตู้พัง
มันต้องใช้สองคนอะในการแบบกดไฟแข่งกันอะ
เออ เออ อ๋อ
แล้วทำไปถึงจุดๆหนึ่งอะไฟจะซ่อมไม่ได้ถาวร
โอเค อ๋อเฮียมีงี้ด้วยเหรอวะเนี่ย
เอาเหรอ
ใช่
เมคานิก
เจอสแตนต่อยตู้พัง
ไอ้ ซ่อมไม่ได้เลยวะเมื่อวานกูว่ากูกดเองไม่ใช่เหรอวะกาย
อะไรนะ
มันซ่อมไม่ได้ยังไงวะ
ซ่อมไม่ได้ก็คือเพราะอ๋อมึงมึงเป็นมุมมึงเป็นมุมคนฆ่ามึงเลยไม่ได้สังเกตแต่คือมุมคน crewmate อะคือแบบไฟดับตลอดจนจบเกมนั้นเลย
อ๋อกิจไม่รู้เหรอเนี่ยตู้มันซ่อมไม่ได้เลย
อ๋อ
พังไปเลยเนี่ย
ไฟไม่ได้เลยเหรอ
ความรู้ใหม่
ใช่ซ่อมไฟไม่ได้ถาวรเลย
อ๋อไอ้เหี้ยกูไม่
จนจบเกมนั้นเลยพวกกูถึงฮากันจะจัดไงเพราะว่าไฟมันซ่อมไม่ได้เหี้ย
เปิดปิดสวิตช์
เฉยไปค้าง
เล่นจนพังเลย
ก็เปิดปิดสวิตช์รัวๆนะไปมีมันมีคนมาเล่นกับกูอยู่อะ
เวอร์ไงมีเวอร์กับกัน
ก็เงื่อนไขในการทำให้ไฟพังถาวรคือแบบสองคนต้องแบบเล่นกันแบบยาวๆอ่ะเท่าที่กูดูนะ
กดจนไฟบัก
ไอ้
เออ
เมื่อวานเมื่อวานน่าจะมีสามคนป่ะถึงจะพัง
ฮาเกิน
เออ แล้วก็ที่แพรแพรวาบ่นไงว่าเฮ้ยกิจก็ไม่อยู่แล้วอยู่คนเดียวทำไมซ่อมไม่ได้สักทีมันพัง
เนี่ย
อือ
มันเพราะมันพังไปแล้ว
เออ
ไม่ใช่
เออ
เอออันอันนี้อันอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ทิกเลยเฮียดีบัก
กูถึงเสียดายไงเหี้ยมันได้เป็นคอนเทนต์แบบ
อ่า
ดับไฟร้อยเปอร์เซ็นต์
ไฟเราเสร็จ
เป็น Stand ไอ้เหี้ยเป็นการ
<laughs>
เนี่ย
ต่อสู้ระหว่าง Stand
นี่มันการ
โจทาโร่
แต่แต่
โกงการโกงของ imposter เนี่ย
โจทาโร่และดิโอ
การ
เรา
เฮ้ย
โกงของ
ล่ะ
แล้วกูก็ไม่โดนอะไรเลย
ใช่ฮาจริงแล้วคือแบบมึงมึงมึงดูฝั่ง crewmate เดี๋ยวดอยแบบกด emergency ก็ไม่ได้เพราะซ่อมไฟไม่ติดทั้งที่รู้ว่ากิจเป็นคนละลายแล้ว
อ่า โอ้โห นี่มันการนี่มันแบบโคตรเปิดโปรเลยวะแพ้บังคับแพ้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้จริง
อืมคือ
บังคับแพ้เกินวะเฮีย
ฮาจริงไอ้เหี้ย
เราล่ะ
โกงไปนิดวะถ้าไม่โกงน่าจะ ไปใช้ไม่ได้บ่อยๆ
แล้วพอ report ศพปุ๊บก็ไฟก็ยังดับเหมือนเดิมพอจบ
เฮีย
แล้วแน่นอนก็ยังซ่อมไม่ได้
ไอ้สัตว์ ต่ออันนี้ต่อให้มุดท่อก็ช่วยเฮียไม่ได้แล้ว
เออ
มองไม่เห็นอีกโอ้ยยาก ยังไงดีครับตอนนี้เกมมันชิลเกินไปแล้วหรือเปล่า
อันนี้มันไวแปลกๆเนาะ
ใช่ไหม
วอลครับว่ากันละกันทำคลิป โอ พี เอ็ม แป๊บ
วอลหรืออมองอัส
อ๋อ
อมองอาร์ตคนน้อยเล่นไม่ได้หรอก
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยมึงกับกูลงคลิปแกงแพรวาโดยมีได้นัดหมายว่าดอย
เออกูเห็นละ
<laughs>
โอ้
อือ ใจยับยับ
ไม่ช่วยด้วยอ้า
อันนี้
เฮ้ย โยนแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยเกิน
โอเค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 
โอเคมึงจะบินขึ้นเห
ป่าป่าป่า
ี้ย
กูกลัวมันจะแบบม้วนม้วนแหกหอกแทนหัวกูแทนอะไรเงี้ยกูก็ตาย ดีนะมันไม่
ไม่ต่างกันนะมันทีมกูอะ
เดี๋ยวกิดไงมาทันไหมเยอะเปิดตาย
My wings grant my people and I hope.
เอา เพื่อน
กินกันนะเพลินๆ
อืม
อะไรวะนะ
โอ้ซีซี
โอ้โหกูตายจริงแล้วช็อตนี้ ยังรอดอีกเหรอ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เฮีย ดวง ดวงไม่ถึงคาดวะ
เคสมันรับด้วยเลือด สองสองหลอด กูแบบ
เคนเคน
เมียติก็เข้าใจนะ
เคนเคนจะเล่นเรื่อยๆแค่นี้ไม่ได้ทุกคนต้องถอยออกมาแล้วเพื่อน อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
damage ไม่พอปะ
อะไรคือทำให้เราจบเกมได้ pentakill
คิว
ได้คิวเฉย
อะไรวะ
ไม่มีอะไรทำแล้วคิดไง <laughs>
มันมือชกแล้ว
รีบครับรีบ ตอนนี้มีสปิน ได้ช็อตโยนหนึ่งช็อต
ฟีลองเมน โอเค
ยังไงดียังไง เอ้ยโหโหตกใจ คิดไงคิดไงเข้าไปแล้วข้างหลังยังไง อ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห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  โหเขา ก็เล่นถึงเลยนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
วิกตรี นอนได้ ลาดช็อตว่ะตอนนี้
เหงาเลยตีแต่ป้อม
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน